สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะพาทุกท่านมาทำน้ำกระชายปั่นต้านโควิดกันนะคะ สิ่งสำคัญที่จะขาดไม่ได้เลย ก็คือกระชายขาว ซึ่งสามารถหาซื้อได้ทั่วไปตามท้องตลาดค่ะ พร้อมแล้วไปทำกันเลยค่ะ นำกระชาย 1 กำมือนะคะ ผสมกับน้ำเปล่า 1 ถ้วยตวงนะคะ ใช้เครื่องปั่นรุ่นไหนก็ได้นะคะ ปั่นกระชายให้ละเอียดค่ะ เมื่อปั่นเสร็จแล้วนะคะ ก็นำน้ำกระชายมาใส่ภาชนะที่จะใช้ต้มนะคะ เป็นหม้อหรือว่ากระทะก็ได้ค่ะ ต้มให้เดือดประมาณ 10 นาทีนะคะ หลังจากนั้นนำมากรองด้วยผ้าขาวบางค่ะ จะได้น้ำกระชายสีสวยๆแบบนี้เลยค่ะ ใส่น้ำผึ้งประมาณ 2 ช้อนโต๊ะนะคะ กวนให้น้ำผึ้งละลายในน้ำกระชายค่ะ ใส่เกลือตามลงไปประมาณปลายช้อนชานะคะ ไม่ต้องเยอะนะคะ หลังจากนั้นบีบมะนาวลงไป ชอบเปรี้ยวมากน้อยแค่ไหนก็อยู่ที่เราเลยค่ะ กวนให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันนะคะ เสร็จแล้วก็จะได้น้ำกระชายพร้อมเสิร์ฟแบบนี้เลยค่ะ เพื่อนๆลองไปทำดูนะคะ ทำง่ายมากเลยใช่ไหมคะ จะทานตอนนี้เลยก็ได้หรือว่าจะใส่ตู้เย็นไว้รับประทานก็ได้นะคะ สำหรับน้ำกระชายที่เหลือเราก็จะบรรจุใส่ถุงพลาสติก แล้วนำไปแช่ตู้เย็นค่ะ หรือว่าใครจะแช่ไว้ในขวดก็ได้นะคะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนแล้วนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ